แต่ 3 อันที่ผมบอกไปเนี่ยแหละคือไฮไลท์ที่สุดที่ถ้าคุณมี AI จะไม่มีทางแทนที่คุณได้นั่นเองครับ ไม่ว่าสายไหนก็ตามจะถามอย่างนี้เลยเหรอ หรือว่าคุณคิดมาเองเนี่ย โอเคเป๊ะปังกะละมังหอยหม้อยากจัง พอยแรกก่อนเลยก็คือคุณต้องมี insight skill insight thinking skill คือคิดแบบเอา insight เป็นที่ตั้งเนาะซึ่งมันจะเป็นการคิดที่ไม่ใช่แค่เอา context หรือเอาข้อมูลใส่ แต่เป็นการที่คุณสามารถวิเคราะห์ประกอบการตัดสินใจหรือ decision อะไรบางอย่างออกมาได้ โดยมี AI เป็นส่วนประกอบในการทำงาน อันเนี้ยถ้าคุณมี insight thinking skill เนี่ย AI จะแทนที่ไม่ได้นะครับ อันที่ 2 คือ critical thinking critical thinking เนี่ยยังไงก็เป็น part ที่ AI ไม่สามารถทำได้ ยิ่งคุณเห็น AI มันมั่ว AI เพ้อเจ้อเยอะเนี่ยคนที่มี critical thinking skill ได้สูง จะใช้ AI ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น และไม่มีทางโดนแทนที่ได้นะครับ อันที่ 3 ส่วนตัวผมยกให้พวก problem solving หรือเทคนิคการหยิบเครื่องมือ หยิบสิ่งที่ AI ให้มาออกไปแก้ปัญหา ว่าคุณจะรับมือหรือแก้ปัญหานี้อย่างไร รูปแบบไหนอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ยังไม่นับพวก systematic thinking analytical thinking creative thinking แล้วก็ communication negotiation พวกเนี้ยจะสังเกตว่าผมเรียกซีรีส์นี้ว่าเป็น essential skill สำหรับโลกอนาคต มันไม่ใช่ essential skill ในฉบับเดิมนะสำหรับโลกอนาคตที่ต้องทำงานร่วมกับ AI แต่ทั้ง 10 อันเนี้ยถ้าคุณมีมันจะทำให้คุณเก่งขึ้นแต่ 3 อันที่ผมบอกไปเนี่ยแหละคือไฮไลท์ที่สุดที่ถ้าคุณมี AI จะไม่มีทางแทนที่คุณได้นั่นเองครับไม่ว่าสายไหนก็ตาม